หลัง ๆ หนูก็เริ่มมีแบบมีคนคุยเข้ามาน่ะค่ะ
ค่ะ
ครับ ๆ
อ่า มันก็ทำให้รู้สึกลืมความรู้สึกที่หนูมีกับเขาคนเก่าอะไปไปได้บ้าง
อืม
อะไรเงี้ยค่ะ
อืม ๆ
แต่หนูก็แอบกลัวว่า หนูก็อาจยังไม่พร้อมด้วยอะค่ะ ด้วยความที่หนูก็ยังไม่ได้แข็งแรงมาก อะไรเงี้ย
ครับ ๆ
แต่หนูก็เลยมองโฟกัสว่าเราคุยแบบเพื่อนกันแล้วกัน
Club Friday.
คนไม่ Move On
สายนี้คุณหนู สวัสดีค่ะ
หนูเคยผ่านการแต่งงานมาแล้ว สอง ครั้งนะคะ
ครับ
ค่ะ
อ่า ครั้งแรกเนี่ยเป็นเหมือนเพื่อนกันสมัยเรียนน่ะค่ะ
อืม
แล้วก็เรียนจบก็แต่งงานกันอยู่ด้วยกัน
ครับ
ค่ะ
จนประมาณ เก้า ปีต่อมาอะค่ะ
อืม
เอ่อ เขาก็มีคนอื่น
อืม
ค่ะ
อา ก็เลยจบความสัมพันธ์ตรงนั้นไปนะคะ
ครับ
อ่า ในความสัมพันธ์ครั้งแรกอะค่ะ หนู ด้วยความที่หนูยังเป็นเด็กอยู่ด้วย หนูก็เลยมีความรู้สึกว่า
อืม
หนูผิดใน ผิดในบางเรื่องในการทำหน้าที่ของภรรยาด้วยน่ะค่ะ
ค่ะ ตอนนั้นคือแต่งงานเร็วเหรอคะอายุ
อา ตอน
อายุ
สักประมาณเท่าไร?
อืม
ใช่ค่ะ หนูจบอายุ ยี่สิบ หนูก็แต่งเลยอะ
อ๋อแต่งเลยค่ะ
ครับ ครับ
แล้วหนูก็เจอกับอีกคนหนึ่ง ซึ่งเข้ามาเติมเต็ม หนูก็เลยเอาความผิดพลาดของคนแรกอะค่ะ เอามาใช้คนเก่า ก็คือหนูทำงานกลับบ้าน รับผิดชอบในบ้านบ้าง
อืม แต่งงานอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ตอนนั้นอายุประมาณเท่าไรแล้วคะ?
สามสิบ ค่ะ
ครับ
เพราะนั้นมันก็มีผลเหมือนกันนะเรื่องอายุของการแต่งงาน
ครับ
เนาะว่า เฮ้ย เราพร้อมที่จะนิ่งหรือยัง คือบางคนความสุขในวัยหนึ่งอะค่ะ
อืม
อืม
มันคือความหวือหวา มันคือต้องพลุ่งพล่านอะ แต่ความสุขในวัยหนึ่งมันคือความสงบ
อืมๆ
แล้วพอหนูแต่งงานอีกครั้งหนึ่ง สามสิบ
อืม
เอาล่ะ ฉันอยู่บ้านแล้ว อยู่กับบ้าน ฉันอยากนิ่ง เธอเป็นผู้ชายคนสุดท้ายในชีวิตของฉันแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่
อะ แล้วเกิดอะไรขึ้นคะ?
ก็ อ่า มันก็จะมีปัจจัยอย่างอื่นเข้ามาอีก ก็คือ เช่น อ่า ด้วยความที่เขาก็เป็นผู้ชายที่รับผิดชอบในส่วนของปัญหาของบ้านเขาด้วย อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
อา เขาก็ ก็จะมีตรงนั้นกลับไป เขาก็เลยอาจจะไม่ได้เต็มที่กับเราในบางครั้ง วันที่ ที่เลิกกันน่ะค่ะ ก็คือเขาพูดต่อหน้าพ่อแม่หนู ต่อ ต่อหน้าพ่อแม่เขาอะค่ะ เขามองว่าหนูอยู่กับเขาแล้วหนูไม่ได้ ไม่ได้ช่วยเหลือเขา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ในเรื่องที่จะสร้างอนาคตประมาณ ไปกับเขา ประมาณนั้นน่ะค่ะ ซึ่งหนูก็ทำงานของหนูนะคะ
คนที่มันยังรักกันอยู่อะ มันมันก็จะพยายามช่วยกันน่ะโดยที่ไม่อ้า
ค่ะ อืม
ไม่ ไม่มาอ้างเรื่องอะไรแบบเนี้ยครับ
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าเขารู้สึกว่าเขาคาดหวังว่าเขาแต่งงานกับคนคนนี้ คนคนนี้จะต้องมาซัปพอร์ตอนาคตฉัน ต้องมา ส ดูแลเรื่องการเงินของฉัน
อืม
ทำให้ภาระหน้าที่ของฉันเบาลง อะไรอย่างเงี้ย มันก็ดูเห็นแก่ตัวอยู่นะ เพราะว่าจริง ๆ ในฝั่งของหนูอะ หนูก็ยังมีภาระหน้าที่ของตัวเองที่ยังต้องดูอยู่ด้วยเหมือนกัน และเขาก็ไม่เห็นทำแบบนี้กับเราบ้างเลย ถูกเปล่า?
ใช่ค่ะ หลัง ๆ หนูก็เริ่มมีแบบมีคนคุยเข้ามาน่ะค่ะ
ค่ะ
ครับ ๆ
อ่า มันก็ทำให้รู้สึกลืมความรู้สึกที่หนูมีกับเขาคนเก่าอะไปไปได้บ้าง
อืม
อะไรเงี้ยค่ะ
อืม ๆ
แต่หนูก็แอบกลัวว่า หนูก็อาจยังไม่พร้อมด้วยอะค่ะ ด้วยความที่หนูก็ยังไม่ได้แข็งแรงมาก อะไรเงี้ย
ครับ
แต่หนูก็เลยมองโฟกัสว่าเราคุยแบบเพื่อนกันแล้วกัน
ๆ อืม
ประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ดูดี ก็ดีนะ
ค่ะ
จริง ๆ ก็คุย คือไม่ได้ปฏิเสธเสียทีเดียว แต่ก็ยังไม่ต้องรีบสานความสัมพันธ์ เพราะจริง ๆ เราเองก็ยังไม่พร้อมอะครับ
อืม ค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
วันนี้หนูมีคำถามอะไรอยากถามหรือเปล่าคะ?
หนู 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 หนูอยาก <chuckles> หนูอยากอยู่ตัวเองให้แข็งแรงค่ะ
อืม
ซึ่งมันเป็นได้บางวันค่ะ บางวันหนูก็ บางทีมีปัญหาแบบสมมุติว่าอยู่กับแม่ บางทีก็ฟังพูดไม่เข้าหูกัน ก็มี มีปากมีเสียงกันบ้าง เงี้ยค่ะซึ่งความที่เราไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันน่ะค่ะ
ครับ ครับ
อืม ค่ะ
อา
พี่จะบอกว่ามันมันเป็นความปกติ
บางทีหนูออก
ๆ จริง
เนาะ มันคือความ
ใช่
ใช่ไหมคะ
ปกติ
คนเรามันมีแข็งแรง แล้วก็อ่อนแอกันสลับกันส
ในบางวัน
สลับกันไปในแต่ละวันอยู่แล้วอะ
ค่ะ
อืม
ใช่ใน ในความคิดหนูอะ บางทีสามีหนู แล้วคนล่าสุดเขาก็ยังมีมาง้อ มีแบบมาตามให้ไปอยู่ด้วยกันบ้าง อะไรเงี้ยค่ะ แต่หนูก็คือตัดสินใจแล้วว่า ไม่ว่าหนูจะรู้สึกไม่ดียังไง หนูก็จะไม่กลับไป
ครับ
อืม
อา
คือเขาจะมาตามทำไมคะ ในวันที่เขาประกาศเลิก เขาประกาศเลิกชัดเจนจะตาย
เขาก็คงอยู่คนเดียว แล้วเขาคงจะคิดอะไรบางอย่างด้วยมั้งคะ อันนี้หนูคิดเองอะนะคะ
อืม ไม่รู้สิ ก็ก็ ก็ใช้ระยะเวลาแล้วกัน
อืม
คือจะกลับก็ไม่ ก็ ก็ได้นะ เพียงแต่แค่พี่อยากให้มันเป็นระยะเวลาที่ต่างฝ่ายต่างไตร่ตรองอย่างดีที่สุดแล้ว ไม่ใช่แค่ แค่เปลี่ยนผ่านความรู้สึกจากตอนมีคนอยู่ด้วยกับกลับไปอยู่คนเดียวแล้ว อุ๊ย เหงาว่ะ เหงาว่ะ เออ กลับไปคืนดีดีกว่า
อืม
มัน มันไม่ใช่แค่นั้นน่ะค่ะ
อืม
ไม่อย่างงั้น
ใช่ค่ะ
เขาจะไม่ให้เกียรติหัวใจหนูเลย ตอนหย่า ตอนบอกเหตุผลก็เป็นเหตุผลที่ เฮ้ย หนูเองยังจะเถียงไม่แทบ แทบเถียงไม่ได้อะ เพราะมันงงแล้วกำลังจุกหัวใจอยู่ว่า จริงเหรอ นี่คือเหตุผลจริง ๆ หรือ แล้วพอเสร็จปั๊บ แยกกันอยู่ปั๊บ เออ มาเจอ มาขอโอกาสเถอะนะ เฮ้ย หัวใจของฉัน ฉันไม่ได้รักกับลูกตุ้มนะ เหวี่ยงไปเหวี่ยงมา เหวี่ยงไปเหวี่ยงมา สำหรับการที่จะหาคนอื่น ๆ มานั่งคุยด้วย หรือว่าเป็นคนคุย ๆ ใหม่ ๆ พี่ว่าก็เป็นความปกติอีกเหมือนกันน้องหนู หนูเจอความรักที่พังมาแล้ว สอง รอบ
ค่ะ
มันก็เลยมีกำแพงที่สูงหน่อย ซึ่งนี่คือความปกติค่ะ ถ้าเกิดหนูไม่กลัวเลยสิคะ พี่อะห่วง เพราะถ้าหนูไม่กลัวเลย อันเนี้ยน่ากลัว
อืม
หนูก็จะมีคนมาทำให้เจ็บเรื่องซ้ำๆ ซ้ำๆ ซ้ำๆ แค่เปลี่ยนคนมาทำให้เจ็บไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นพี่ถึงรู้สึกว่าการกลัวคือความปกติ
อืม
เป็นสติอย่างหนึ่ง หนูจะได้แบบ
อืม
อ๋อ เอาอีกแล้ว มันจะจบอีหลอบเดิมเปล่าเนี่ย เฮ้ย คนนั้นคุยมาตั้งนานยังพังแบบนี้ได้เลย มันก็เลยเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้หนูค่อยๆก้าวอย่างช้าๆ ไม่ต้องรีบกระโดดไปอยู่ในความสัมพันธ์ใหม่ๆเร็วไป นอกเหนือจากไลฟ์สไตล์ไม่ตรงกันแล้วเนี่ย ความสำคัญที่สุดและเงื่อนไขสำคัญมากของการมีชีวิตคู่คือหนึ่ง คุณสื่อสารกันหรือเปล่า
อืม
และนอกเหนือจากการสื่อสารกัน มันไม่ใช่แค่มีอะไรคุยกัน มันอยู่ที่มีอะไรฟังกันหรือเปล่าด้วย
จริง
เช่นสมมติ
ใช่ค่ะ
เช่นสมมติว่าถ้าหนูบอกว่า เฮ้ยเธอช่วยจ่ายหน่อยดิ แล้วเขาบอกโอ๊ยไม่เอาไม่จ่าย อ้าวเธอทำไมอ่ะ ช่วงนี้ฉันหนืดๆนะ เธอช่วย support หน่อยได้ไหม และถ้าเกิดบังเอิญเขาได้สื่อสารเหตุผลว่า เธอ ตอนเนี้ยเธอลุยจากตรงนี้ไปก่อนเลยนะ เพราะว่าตอนนี้ของฉันธุรกิจมันอย่างนั้นอย่างนี้ ก็ยังได้เข้าใจว่าชีวิตคู่ของเราเจออะไร
อย่างเหตุผลที่เขาบอกว่า เอ่อที่เลิกกันเพราะไม่ซัปพอร์ตอนาคตของกันและกัน
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย จริง ๆ แล้วอะเคยมาจูนกันไหมอะว่า อนาคตที่เธออยากได้คืออะไร อนาคตที่ฉันอยากได้
อืม
คือเราอาจจะมองไม่เห็น ไม่ได้สื่อสารกันนั่นแหละ ไม่ เพราะความที่ไม่ได้สื่อสารกัน ก็ ส ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์มันเปราะบาง
ใช่ค่ะ
ครับ
ใช่
นะ หลาย ๆ คู่นะ นอกจากไม่สื่อสารแล้วยังคิดแทนอีก
อืม
เขาต้องเป็นแบบนี้แน่
ใช่ค่ะ
ๆ เลย <chuckles> ปรากฏใช่อีก เขาต้องเป็นแบบนี้แน่ ๆ เลย ใช่แล้ว ฉันนึกแล้วเชียวว่าเธอต้องเป็นแบบนี้ พังค่ะ
ต่างคนต่างคิดแทนด้วยนะ ไม่ใช่คิดคนเดียวอืม
ถูกต้อง ยังไงก็พัง
อืม
นะคะ ถ้าเราตัดสินใจใช้ชีวิตคู่กับใคร มันต้องเปิดใจคุยเลยค่ะน้อง และถ้าบังเอิญว่าเปิดใจคุยก็แล้ว ฟังเขาก็แล้ว พยายามเข้าใจก็แล้ว
อืม
ก็ยังพังอีก อย่างน้อยจะได้รู้ว่าฉันทำดีที่สุดแล้ว แต่มันมีบางคู่จริง ๆ ที่พยายามแล้วพยายามอีก ไม่ใช่สักที
มุมมองชีวิต ค่านิยม ความคิดไม่เหมือนกัน
ถูก ค่ะ ถึงได้บอกว่าสุดมือสอยก็ต้องปล่อยกันไปแต่ไม่ใช่แค่การตัดสิน
ครับ
ตัดสินกันแค่เรื่องบางเรื่อง
อืม
นะ เพราะฉะนั้นหนูไม่ต้องตกใจว่า พี่คะ หนูจะเริ่มต้นความรักใหม่ก็ไม่ค่อยได้ค่ะพี่หนูกลัวอะไรก็ไม่รู้อะ ควรจะกลัว ควรกลัวเยอะๆด้วย
หนูปกติใช่ไหมคะ
ปกติค่ะหนูปกติ แล้วเวลาที่หนูกลัวเยอะๆ
อ๋อ
อะไรจะเกิดขึ้น พอหนูกลัวเยอะๆเข้า ระยะเวลามันจะเริ่มนานขึ้น และถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่หนูรู้สึกว่า เฮ้ย คนนี้ก็น่าจะเสี่ยงอีกสักครั้ง แปลว่าเราได้ใช้วันเวลาในการพิจารณากันมาระยะหนึ่งแล้ว จนเริ่มรู้สึกว่า เอาน่า ฉันว่าความเสี่ยงน่าจะน้อยอยู่ ทุกคู่มีความเสี่ยงค่ะ ไม่มีคู่ไหนไม่มีความเสี่ยง เราเติบโตมากับครอบครัวที่ต่างคนต่างเติบโตกันมา
อืม
ใช่ปะคะ เราถูกหล่อหลอมมาคนละแบบอะ ไม่มีทางหรอกค่ะ เจอกันแล้วเป็นจิ๊กซอว์ต่อกันพอดีเป๊ะๆเราแค่พยายามต่อกันให้ติดเท่านั้นเอง
อืม ๆ
แค่เจอคนที่รักกัน และพอเจอคนที่รักกัน เราจะช่วยกันพยายามทำให้ความต่างไม่เป็นปัญหาระหว่างกันมากเกินไป เนาะ
ค่ะ
นะคะ หนู หนูปกติค่ะ คือจริงหนูอยากโทรมาถามว่าหนูปกติใช่ไหมคะ <laughs> นะคะ ได้เลยหนูยินดีได้คุยกันนะคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ดู Club Friday จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
Club Friday.
คนไม่ Move On.